อ่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับวิชาภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในใบงานที่สอง ก็คือแผ่นกระดาษที่คุณครูให้ไปนะคะ แผ่นกระดาษสองแผ่นนั้นนะคะ ตอนนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะขึ้นแผ่นที่สอง คุณครูอยากให้นักเรียนเรียนรู้การสะกดคำภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็รู้ความหมายของคำพยัญชนะต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ อ่ะ มาเริ่มกัน แต่ครูไม่ได้ให้นักเรียนฟังเฉยๆนะ คุณครูให้นักเรียนเอาสมุดวิชาภาษาอังกฤษ หรือสมุดที่นักเรียนจดของเมื่อวาน มาจดหน้าถัดไปนะคะ มาจดต่อจากหน้าเมื่อวานนะคะ จดยังไงคะคุณครู หนูไม่รู้ หนูจะต้องจดยังไงนะคะ นักเรียนก็จดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคำอ่าน แล้วก็เป็นคำแปล เช่น อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เช่นข้อที่หนึ่งในในสมุดของนักเรียน นักเรียนจะเขียนแบบนี้ อันนี้เป็นรูปที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูเพื่อที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนไป ตามนี้ A N T คำอ่านนะคะนักเรียน N ใช่ไหมคะนี่ แปลว่ามด เขียนเว้นวรรคอย่างนี้เลยนะคะ ในบรรทัดแรกของนักเรียนเขียนเหมือนที่คุณครูเขียนให้ดูเลยตัวสีน้ำเงินนี้นะคะ เขียนเหมือนเลยนะคะ เขียนเหมือนเด๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ ในข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะต้องขยายให้คุณครูว่า A คืออะไร อ่ะ บรรทัดต่อมานะคะ A เท่ากับเว้นวรรคนิดนึง เท่ากับอะไรคะ ตัว A ตัว A สีแดง สระแอ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่ ต่อมา N นักเรียนก็เอา N มาเขียนอีกหนึ่งบรรทัด เท่ากับ นอหนู นะคะ T คือตัวทอทหารนะคะ ตัว T คือตัวทอทหาร นักเรียนก็เขียนที่เท่ากับทอทหาร สรุปหนึ่งข้อ ข้อนี้มีกี่บรรทัดคะ มีทั้งหมดสามบรร สี่บรรทัดด้วยกันก็คือบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม แล้วก็บรรทัดที่สี่ มีทั้งหมดสี่บรรทัดด้วยกันนะคะ มารออ่านพร้อมกันนะคะ A N T Ant มด ให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ วันหนึ่งอาจจะท่องคำละ สิบ ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน A N T ant มด A N T ant มด A N T ant มด นะคะ อ่ะ นี่คือคำศัพท์แรกที่คุณครูให้นักเรียนไปท่อง คำศัพท์ที่สองนะคะ นักเรียนก็ขีดเว้นหนึ่งบรรทัด ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง คือจบหนึ่งข้อ หนึ่งหน้า หนึ่งคำศัพท์นะคะ ต่อมาคำศัพท์ที่สองนักเรียนก็เขียนต่อเลย เป็นคำศัพท์ที่สองอ่ะ มาดูหน้าถัดไป คำศัพท์ที่สองคือ คือ apple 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 นะคะ A double P L E อ่ะ นักเรียนก็เขียนไปเลย A double P L E เว้นช่วงนะคะ เขียนคำอ่านค่ะ เขียนให้ตรงกับข้อข้างบนนะ คำอ่านเขียนให้ตรงกันกับข้อข้างบนเลย apple แปลว่า แอปอะไรคะ apple อ่า คุณครูบรรทัดคุณครูไม่พอคุณครูต่อข้างล่าง นักเรียนเขียนพออยู่แล้วนะคะ apple แปลว่า apple A P P L E หรือ A double P L E ถ้าพยัญชนะมันอยู่คู่กันสองตัวค่อยเรียกว่า double นะคะ เช่น A สองตัวก็ double A B สองตัวก็ double B นะคะ O สองตัวก็ double O นะคะ ส่วน P สองตัวที่นักเรียนมองเห็นอยู่นี้ก็คือเป็น double P นะคะ A double P L E หรือบางคน A P P L E apple apple นะคะ อ่ะ มาแยกคำ A คือตัวอะไรคะ ตัวสระแอนั่นเอง เมื่อวานนี้สอนแล้วนะ A เป็นสระแอสระอาได้นะคะ ต่อมา P P ตัวแรกนะคะ คือพอผ่าน ใช่ไหมคะ P ตัวที่สองก็พอพานเหมือนกัน L E เป็นสระเออ L apple แต่ลอลิง ตัว L เนี่ยเป็นลอลิง เห็นไหมคะ ตรงนี้ตัวสะกดของเขาก็เลยเป็นลอลิงด้วยนะคะ ก็เลยเป็น apple อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ใหม่เผื่อนักเรียนงง ตัว E ตัว L คือลอลิงเป็นตัวสะกดเนาะ ส่วนตัว E คือสระอะไรคะ สระเอ ใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อสองนี้จะมีกี่บรรทัดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกบรรทัด แสดงว่าในแต่ละข้อจะมีบรรทัดไม่เท่ากันตามตัวอักษรของคำคำนั้นนะคะ อ่ะ มาลองพูดพร้อมกัน A double P L E apple แปลว่า apple A double P L E apple แปลว่า apple นักเรียนต้องท่องนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูมีข้อสอบให้นักเรียนเติมคำนะคะ แล้วก็ถามว่าคุณครูจะให้ภาษาไทยไป แล้วให้นักเรียนเติมเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ โยงคำอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนต้องฝึกท่องจำให้ขึ้นใจเหลืออยู่ว่างๆนั่งเล่น apple A P P L E apple apple A N T ant มดอ่าแบบนี้นะคะคำศัพท์ที่คุณครูให้ไปเบื้องต้นนะคะ A double P L E apple apple ตอนนี้คุณครูกำลังพานักเรียนแยกพยัญชนะ แยกคำศัพท์ว่ามันอ่านยังไงในแต่ละคำนะคะ นักเรียนจะได้ทำได้นะคำที่สามอ่ะนักเรียนก็เว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ต่อมาก็เริ่มข้อที่สามอ่าเริ่มข้อที่สามคำนี้ B A G bag กระเป๋าถือ B A G bag พูดตามนะคะ B A G bag กระเป๋าถือ B A G bag กระเป๋าถืออ่ะนักเรียนก็เขียน B A G bag เขียนสวยๆกว่าคุณครูนะ เขียนตามเขาเลยนะคะ ต่อมาแยกพยัญชนะ แยกสระ แยกพยางค์ออกมา แยกนะคะ แยกพยัญชนะออกมา B คือบอใบไม้ คุณครูสอนไปแล้ว A คือสระแอ ใช่ไหมคะ G คือกอไก่ มันก็จะอ่านรวมกันบอแอ บอแอแบ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บอแอแบแบกอ bag เห็นไหมนี่ง่ายๆเลยภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเลย ถ้าเรารู้ว่าพยัญชนะของเขาแทนด้วยพยัญชนะของไทยตัวไหนนะคะ เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าคำนี้อ่านว่าอะไร B A G bag กระเป๋าถือนะคะอ่าเว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง ไม้บรรทัดด้วยนะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ball B A double L ball ลูกบอลนักเรียนก็เขียน B A double L อ่านว่า ball แปลว่า ลูกบอล เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ต่อมา มาแยกพยัญชนะทีละตัว B คือบอใบไม้ เห็นไหมสีเขาเหมือนกัน A คือสระ R A คือสระอนะคะ ต่อมา L L สองตัว double L สองตัว ก็คือลอลิงนั่นเองนะคะ บอลอบอลอ่านว่าบอลอบอลนะคะ เห็นไหมอ่า ตามนั้นนะเอามาพูดพร้อมกัน B A L L ball B A double L ball ลูกบอลนะคะอ่ะข้อที่ห้าค่ะ โอ้ ใครชอบกินคะ มีวิตามิน ใช่ไหมคะอ่ามาดูกันนะคะ banana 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 B A N A N A banana กล้วยนะคะ B A N A N A banana แปลว่า กล้วย เห็นไหมคุณครูมีให้แล้วอันนี้คือ เขียนตรงนี้แล้วก็เขียนตรงนี้แล้วก็เขียนความหมายของเขาใช่ไหมคะ มีให้หมดเลย ต่อมานักเรียนก็มาแยก B เท่ากับบอใบไม้ A คือสระ อ่ะ N คือนอหนู A ตัวนี้คือสระอา N ตัวนี้คือนอหนู A ตัวนี้คือสระอะนะคะ เห็นไหมอ่าคำนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่บรรทัดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบรรทัด เว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดง เพื่อที่จะไปเริ่มข้อที่หกนะคะ อ่ะ มาอ่านพร้อมกัน banana banana B A N A N A banana กล้วย B A N A N A banana แปลว่ากล้วยนะคะ ท่องจำนะ คำที่หกนะคะ B A T bat B A T bat แปลว่าค้างคาว B A T นะคะ bat ค้างคาวนะคะ ค้างคาวหน้าครูอาจจะไปปิดคำว่าค้างคาวนักเรียนก็สามารถเขียนเองได้ เขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้ แล้วก็เขียนตรงนี้ เป็นความหมายของเขานะคะ อ่ะ B เท่ากับบอใบไม้ A เท่ากับสระแอ ใช่ไหมคะ Tree เท่ากับทอทหาร พอเอามารวมกันก็บอแอแบแบทอ bat เป็นคำนี้เลย ใช่ไหมคะอ๋อเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะคะคำนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่บรรทัดนะคะ มีสี่บรรทัดก็เว้นหนึ่งบรรทัดเพื่อที่จะขีดเส้นใต้แล้วก็เริ่มข้อที่เจ็ดนั่นเองนะคะอ่ะมาพูดพร้อมกัน B A T bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาวนะคะ ต่อมาคำที่เจ็ดค่ะ ใครชอบกินคะ ใครชอบกินถั่วมีไหมถั่ว คนแขกขายถั่วเนาะ <laughs> นะคะ B E A N bean ถั่ว B E A N bean ถั่วนะคะอ่ะ B E A N bean ถั่ว อ่ะ มาแยกกันค่ะ B บอใบไม้ E กับ A มาด้วยกันใช่ไหมคะ สีเดียวกันนะ ก็คือสระ E นั่นเอง ส่วน N เท่ากับ นอหนู พอมารวมเป็นบอ อี นอ bean แปลว่า ถั่ว B E A N bean ถั่ว ง่ายไหม พอทำได้ยังคะ พอทำได้ยัง พอทำได้แล้วเนาะ พอทำได้แล้วนะคะ ต่อมาคำที่แปดนะคะคำที่แปดหมีโคลาโอ้ไม่ใช่ค่ะหมีเฉยๆเออหมีดำหมีน้ำตาลอ่า B E A R bear หมี B E A R bear หมีต้องเขียนเว้นวรรคห่างด้วยนะ อ่ะ bear แปลว่าหมี B E A R bear หมีนะคะ B คือบอใบไม้ E A R สีแดงเหมือนกันใช่ไหมคะ เขียนพร้อมกันเลยค่ะ E A R มันมันติดกันเนาะ เป็นสระได้ด้วย B E A R bear หมีนะคะ ความเป็นจริงตัว R เนี่ยนะคะ ได้เป็นตัวการันนะคะ ตัวเนี้ยได้นะคะ B E A R bear หมีนะคะอ่าท่องได้ยัง B พูดตามครูด้วยคุณครูพูดออกไปนักเรียนก็พูดตามครูนะ B E A R bear หมี จะได้จำนะคะ โอ้ นี่มาสวนสัตว์แล้วใช่ไหมมีหมี มีค้างคาว มีจีราฟนะคะอ่ะ มาดูจีราฟกันนะคะบางบางทีพวกเราชอบออกเสียงยีราฟใช่ไหมคะ อืม แต่ภาษาอังกฤษเขาออกเสียงจีราฟนะคะจีราฟนะคะ อ่ะ มาดูกัน giraffe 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 G I R A double F E giraffe ยีราฟนะคะฮ่าพอภาษาไทยเราเป็นยีราฟใช่ไหม G I R A double F E giraffe ก็คือยีราฟนั่นเองนะคะ มาดูกัน มาแยกคำกันนะคะ G คือจอจาน I เรียงตามมาเลยนะ สระอี R รอเรือ A สระ R double F มาพร้อมกัน ก็เป็นตัว for fun เป็นตัวเดียวนะ ถ้ามาพร้อมกันก็เป็นตัวเดียวเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัว E มีไว้เฉยๆ บ่งบอกว่า F เป็นตัวสะกดนะคะ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ อ่านว่า giraffe giraffe อ่ะ เอาใส่มาเลย E เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นตัวสะกดบอกให้รู้ว่า for fun เป็นตัวสะกดมาตราตัวสะกดนะคะ giraffe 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 J I R A double F E giraffe giraffe ค่ะ อ่า คำที่สิบ ยากไหม ภาษาอังกฤษครูว่าง่ายกว่าภาษาไทยนะ ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษนี่โอ้โห ถ้าภาษาเนี้ยภาษาไทยด้อยนี่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเพราะภาษาไทยยาก สระในภาษาไทยโคตรจะเยอะเลยตั้งยี่สิบกว่าตัวใช่ไหม ภาษาอังกฤษมีแค่ห้าตัว A E I O U มีแค่นั้นเอง A E I O U ใช่ไหมคะ เออ พยัญชนะเขาก็มีแค่ยี่สิบหกเอง ของเรามีตั้งสี่สิบสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูข้อที่สิบ girl ไหนใครเป็นผู้หญิงยกมือขึ้น girl เด็กผู้หญิงนะคะ G I R L girl เด็กผู้หญิง G I R L เราต้องอ้าปากกว้างๆนะ พูดภาษาอังกฤษนะคะ ให้น้ำลายกระเด็นเลยแต่เนี้ยแต่ช่วงนี้อย่าไปพูดให้ใครฟังนะ เดี๋ยวติดเชื้อโควิดนะ เออ น้ำลายนี่เป็นพาหะเลยนะคะ girl เด็กผู้หญิง เขียนตามครูเลยนะคะ อ่า มาแยกกัน G กอไก่ I R สระเอ L ลอลิงนะคะ มันมาพร้อมกัน I R G I R L girl กอเอลอ girl เด็กผู้หญิง G I R L girl เด็กผู้หญิงนะคะอ่ามาคำที่สิบเอ็ดใกล้จบละใกล้จบละ G R G R A S S glass glass ออกเสียงเป็นคำควบกล้ำด้วยนะคะ G กับ L มาพร้อมกัน G คือกอไก่ L คือลอลิง มันจะเป็นกอรอเป็นคำควบกล้ำในภาษาไทยนะ อ่านออกว่า glass glass แปลว่าแก้วนะคะอ่ะมาลองเขียน G L A S S glass แปลว่า แก้วน้ำอ่า G R G ขอโทษนะคะ G L A S S glass แก้วน้ำมาแยกกันค่ะ G กอไก่ L ลอลิง A สระอา double S สอเสือ อ่านออกเสียงกอรออากลากาซอ glass เห็นไหมอ่านตามเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆนิดเดียว G L A S S glass แก้วน้ำ G L A S S glass แก้วน้ำนะคะ ต่อมา นักเรียนอย่าลืมเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เพื่อที่จะขีดเส้นใต้จบด้วยปากกาสีแดงแล้วก็ขึ้นข้อที่ สิบสอง นะคะ ข้อที่ สิบสอง go G O go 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 เห็นไหมบางคนเล่นเกมนะ go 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 ไม่รู้ความหมายหรอกพูดไปงั้นแหละ go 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 แปลว่าไปจำไว้เลยคำง่ายๆ เราใช้บ่อย go แปลว่า ไป G แทนกอไก่ O แทนสระโอ พอมารวมกันเป็นก O go อ่านว่า G O go ไป G O go แปลว่าไปนะคะ ง่ายๆเลยมีแค่สามบรรทัดแล้วก็ขีดเส้นใต้จบแล้วก็ขึ้นข้อที่สิบสามอย่าลืมขีดเส้นใต้จบนะ ขีดเส้นใต้จบในแต่ละข้อนะ ข้อที่สิบสามอ่าเคยเห็นไหมคะ บ้านสะพังเลี้ยงหลายเจ้าเลยนะ แพะ ใช่ไหมคะ goat G O A T goat แพะ G O A T goat แพะ G O A T Goat แพะ อ่ะ G กอไก่ O A มาพร้อมกัน O A เป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะ ติดกันเลย เป็นสระโอ T เป็นทอทหาร เห็นไหมก O ท goat นะคะก O ท goat อ่านง่ายๆเลย G O A T goat แพะ G O A T goat แพะนะคะขีดเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้จบนะคะ ขึ้นข้อที่สิบสี่เขียนสวยๆนะ Good good G double O D good D G double O D good D นะคะ เห็นไหมนักเรียนหลายๆคนทำงานส่งครู good good very good very good very แปลว่ามากๆ good แปลว่าดี แสดงว่าคุณครูชมว่าดีมากๆ ใช่ไหมคะนักเรียนเป็นเด็กดี very good ดีมากๆเลย good แปลว่าดีๆ สิ่งดีๆ นะคะ มาแยกกัน G กอไก่ double O สองตัวคือสระอูนั่นเองใช่ไหมคะ ส่วน D แทน D ดอเด็กนะคะกอูกูกูดอ good กอูกูกูดอ good กอูดอ good G double O D good แปลว่าดีเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ อย่าลืมไปท่องตามนะคะ พูดตามด้วยไม่ใช่โจทย์อย่างเดียวนะ มีเวลานะคะ วันหนึ่งเดี๋ยวนี้คุณครูลดคลิปแล้วจากก่อนแต่ก่อนให้สองเช้าสองเย็นบ่ายสองเพราะว่านักเรียนไม่สนใจทำนะคะ คุณครูก็เลยต้องลดคลิปมาเหลือวันละคลิปสองคลิปแล้วก็จะมีแบบทดสอบให้นะคะก็เรียนออนไลน์เนาะมันก็แบบครูก็ไม่ได้สื่อสารกับนักเรียนได้โดยตรงนะคะ ก็พยายามที่จะสอนให้นักเรียนได้เขียนตามได้มากที่สุดนะคะเออมา ข้อสุดท้ายอ๋อสุดท้ายแล้วสิบห้า goodbye จะลาก่อนแล้ว goodbye goodbye จะลาก่อนแล้วข้อที่สิบห้า G double O D good B Y E goodbye goodbye แปลว่าอ่า goodbye ลาก่อน ลากันก่อน เออ คลิปสุดท้ายลาก่อน อ่ะ มาดูกัน G กอไก่ double O สระอู D ดอเด็ก B บอใบไม้ Y E E อ่ะ Y ยอยักษ์ ความเป็นจริง Y E อ่ะเป็นสระ R ยอยักษ์สะกดโดยตรงเลยนะคะ ความเป็นจริงอ่ะตรงเนี้ยแต่คุณครูแยกให้นักเรียนเพื่อได้มองเห็นก่อนตอนนี้เดี๋ยวเรียนโตขึ้นไปนักเรียนจะเข้าใจเองนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนักเรียนจะงงอ่ะ goodbye G double O D B Y E goodbye ลาก่อน G double O D B Y E goodbye ลาก่อน G กอไก่ double O สระอู D ดอเด็ก B บอใบไม้ Y E สระอายอยักษ์นะคะ อ่านว่า goodbye ลาก่อน เว้นหนึ่งบรรทัดแล้วขีดเส้นใต้ เวลาทั้งวันที่เหลือให้ท่องให้คุณแม่ คุณพ่อหรือผู้ปกครองฟังคำละข้อละสามรอบ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้จำนะคะ เดี๋ยวจะมีคำศัพท์มาให้เรื่อยๆ แต่พรุ่งนี้คุณครูขอสอนวิชาคณิตศาสตร์สลับกันไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันต่อในชั่วโมงถัดไป ส่งงานคุณครูด้วย ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในแชท ให้คุณครูได้ตรวจให้คะแนนด้วยนะคะ ผิดคุณครูก็จะแชทบอกว่าผิดตรงไหน ถ้าถูกคุณครูก็จะกดไลค์ให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ